เดี๋ยวนี้เขาบ่าย 2ที่จะเปิดเข้าออกได้ นี่ครับผมจุดที่เรานัดพบบ่าย 2เพื่อขึ้นรถไปที่ จุดเขาจะพาเที่ยวนะเที่ยวป่าเที่ยวดูเที่ยวป่าเที่ยวเขาไปดูช้างป่ากุยบุรี แยกกันขึ้นรถสอง รถปิกอัพเข้า ป่า <laughs> สวัสดีครับ โอ้ ขึ้นนี้ใช่ไหม โอเคขึ้นเนี่ยโอเค เข้าป่าไปกี่กิโล
7 กิโล
7 กิโลจุดที่จะเห็นช้างอะนะ
ก็ แรกมันไม่ถึง7 กิโลแต่ว่าจากหน้าไปถึงท้ายสุด 7
ทั้งหมด10ไปกับ17 14 กิโลเนาะไป7กับ7มีจุดชมวิวชมช้างน่ะเหรอ
ค่ะ
สอง
เราจะให้ลงชมได้3 จุด
สามจุดโอเค
ค่ะ
On va s'arrêter trois endroits pour voir les animaux สัตว์อะไรที่จะเจอนอกจากช้าง
ก็มีช้างมีกระทิงกวาง
Peut-être on voit les cerfs, on voit les bisons, le taureau, les éléphants sauvages et les comment les oiseaux.
ก็หมูป่าก็ออกแต่ว่าช่วงแล้ง
มีหมูป่าด้วยใช่ไหม แล้งไม่ออก
แล้งไม่ออกแต่บางครั้งก็ออก
บางครั้งก็ออก
แต่เราคาดเดาไม่ได้ว่าจะออก
อืม กุยแค่ดูแค่กุยบุรีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรนะตรงเนี้ย
พื้นที่ตารางเมตร969 ตาราง
969ตารางกิโลเมตรโอ้โหกว้างกันเนาะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย969โอ้โหทั้งหมด969ตารางกิโลเมตรเนาะ400เชือก อันนี้เขาเรียกต้องเรียก400ตัวสิเนาะช้างป่าเนาะ400เชือกมันเป็นช้างบ้าน โอ้ หมูป่าเนี่ย ตรงนี้ หมูป่าน่าจะเยอะเนาะแถบนี้เนาะ
ค่ะก็ตอนช่วงที่ว่า
แถบเนี้ย
มันสมบูรณ์มันก็จะแต่ว่าตอนนี้ หญ้ามันเริ่ม
พี่ชื่ออะไรนะ ชื่อ โอ
ค่ะ
คุณโอ น่าจะเป็นน้องผมเนาะ มันก็มีความสุขนะอยู่กับป่าเนาะเพราะหน้าตาคุณโอนี่ก็ยังเป็นเขาเรียกว่าสดชื่นสดชื่นไม่เครียด <laughs> ไม่เหมือนคนอยู่ในเมือง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติมากเลยพี่น้อง
อากาศดี
อากาศด
คนีเอาเม็ดมาให้หน่อยดับหน่อย
<laughs> คุณโอก็บอกว่าเดือนพฤศจิกาออกเยอะใช่ไหมออกเยอะแต่ว่าช่วงนี้ก็ต้องรอหน่อยยังไงมายังไงก็ได้เจอแหละช้าง
ได้เจอยังไงก็ได้เจอ
นะเจอยังไงก็ได้เจอ
เจอมากเจอน้อย
เออจะเจอมากเจอน้อยเนาะ วันนี้พี่แอ่งน้ำที่ให้สัตว์มากินนะเนี่ยใช่ไหม แหล่งน้ำแหล่งน้ำ เขามีเดินป่าไหม
ในนี้ไม่อนุญาตให้เข้า
อ๋อไม่อนุญาตให้เดินป่าเลยโอ้ยดีจังเลยไม่น่าล่ะเขาถึง
เพราะว่าถ้า6 โมงแล้วก็จะไม่ให้คนภายนอกเข้า
อ๋อ เนี่ย
แต่ว่ามันก็ยัง
เออแบบดูสิเวลาเข้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติคือได้อยู่ในป่าจริงๆอ่ะถนนหนทางก็ไม่เหมือนเขาใหญ่เขาใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเป็นลาดยางเนาะ
เพราะว่า เราก็ ชีวิตเราจะไม่ทำ ว่าชอบธรรมชาติ
อ่า แบบนี้เลยโอ้คอนเซ็ปต์ดีมากเลย ที่อื่นก็จะมี
เราก็จะพอทางเนี่ยเราก็จะเกรงใจบ้างการทางบ้าง
เออ แบบนี้แหละแบบนี้แหละดีคือไม่ต้องให้มี ลาดยางมันเหมือนอยู่ในป่ามันเหมือนเข้าป่าจริงๆเหมือนท่องป่าเลยอ่ะ พี่น้องดูนะ มีข่าวว่าจะได้ดูกระทิงพี่น้องก็บอก7-8 ตัวนะ ไปแล้วมาไม่ทันกระทิงมาไม่ทันกระทิง ไปแล้วก็ลงฝั่งไหนอะ
เข้าป่า
เข้าป่าไปแล้ว กระทิงเข้าป่าไปแล้วไม่เห็นแล้ว ช้างยังไม่ออกดูค่าเวลาไป ดูนกขั้นเวลา แถบนี้เลยทั้งแถบเลยใช่ไหมที่ว่าเดือนพฤศจิกาช้างเดือนพฤศจิกาธันวาช้างจะออกเยอะออกดีมากๆเลยใช่ไหมมันเป็นเหตุผลอะไรอ่ะ
เพราะว่าช่วงนั้นหญ้าจะดี
หญ้า อ๋อช่วงนั้นหญ้าจะ
แล้วอากาศไม่ร้อน
อากาศไม่ร้อน
ค่ะ
อากาศไม่ร้อน หญ้าก็เยอะ เพราะอย่างว่ามันเพิ่งจะต้นหนาวเนาะ วันนี้ถ้าไม่เจอช้างป่าไม่กลับบ้าน <laughs> คุณนูบอกว่าไม่เจอช้างป่าไม่กลับบ้าน
ต้องได้เจอแต่ต้องใช้เวลาต้องรอหน่อย
<laughs> ต้องแต่ เออ ต้องรอหน่อยต้องรอหน่อย
อันนี้จะเป็นหน้าผาช้างจุดสุดท้ายที่เราจะเข้ามา
เออหมายถึงจุดสุดท้ายที่เขาอนุญาตให้เราเข้ามาถึงใช่ไหม อ๋อ
อันนี้จะเป็นเทือกเขาตะนาวศรี
เทือกเขาตะนาวศรีฝั่งโน้นก็จะเป็นพม่า
ห่างมา 20 กิโลถึงพม่า
อ๋อ20 กิโลไปถึงพม่าตะนาวศรีอย่างเงี้ยอ๋อ อ๋อ ไอ้นี่น้ำก็ แอ่งน้ำก็ทำไว้ให้ไอ้สัตว์ป่าหน้าแล้งมันแห้งไหมแห้งมากไหมหรือว่าไม่มีน้ำเลย
มันก็ยังพอมี
พอมีพอให้นาพอให้สัตว์ป่าได้เลีย ได้กินเนาะ แต่คงไม่พอให้ช้างลงเล่นมั้งเพราะช้างมันชอบอาบน้ำชอบเล่นน้ำ
แต่ช่วงนี้ช้างไม่ค่อยลงเพราะว่าข้างล่างเป็นหิน
อ่า อ๋อมันบาดเท้าเขาสิ
น้ำเย็นๆจะไม่ลงอ่าง
อืม ที่เราจะจอดรถจุดแรกที่เราจะจอดดูวิวดูช้างเรามีโอกาสดูช้าง
ใช่ เราต้องรอ
เออเราต้องรออยู่ตรงนี้เนาะ
คือธรรมชาติไปได้เรื่อยๆ
<laughs> แวะดูชมธรรมชาติไปก่อนระหว่างรอช้าง โอ้โหคนก็ พอประมาณเนาะ ก็ดีแล้วแหละไม่ต้องเยอะมากเขาใหญ่คนเยอะเกิน หรือผาชมสัตว์ อุทยานแห่งชาติกุยบุรีผาชมสัตว์ <coughs> จุดนี้ เนี่ยมาดูสัตว์ก็อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งโน้นน่ะ ใช่ไหมคุณอุ้ยอยู่ฝั่งโน้นถ้ามันจะลงก็จะลงฝั่งโน้นใช่ไหม ถ่ายแต่คนนี่แหละ On peut marcher un peu là-bas, oui. En attendant les animaux sauvages. แต่วิวมันก็สวยจริงๆเนาะ โอ้พูดเสียงดังไม่ได้เขาบอก เดี๋ยวสัตว์ป่าไม่ออก <laughs> พูดได้ตามปกตินั่นแหละ เขาบอกว่าช้างจะออกจุดหนึ่งแตกลังกันเลยทีนี้ โน่นออกไปดูกันทางโน้นแหละ เขาบอกว่าช้างจะออกมาเห็นช้างอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ ช้างป่าเนาะเราก็คาดหวังจะเห็นช้างป่า หรือความคาดหวังของนักท่องเที่ยวโหเขาก็อดทนรอนะ เห็นอยู่ตัวเดียวอยู่ชายป่าถ้าไม่มีกล้องมองไม่เห็นแล้วพี่น้อง มองไม่เห็นหรอกขนาดนี้ต้องมีกล้อง ซูม ที่นักเที่ยวเข้ามาเขามีกล้อง อะกล้องแฝดไว้ดู เห็นก้นช้างเจอแล้วเจอแล้ว
ไปนอนเดินเถอะนั่นนี่นั่นนี่ เฮ้
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงช่องนี้ไง
ไหน
นี่ค่ะพี่ลงลุกมายืนตรงนี้
ฮะ
แน่นเห็นไหมคะ
อ๋อเนี่ยเหรอ โอ้เห็นก้นช้างไกลลิบเลย
เห็นก้นช้าง
<laughs> ไกลลิบเลย
ไปข้างหน้าจะบังต้นไม้อะสิ
ละ จอเลยเห็นชัดละ
เอาตรงนี้เลย
เห็นก้นเลย
เอาเลย
โอ้มันไกลมากเลยมองแทบไม่เห็นแล้ว มีสองตัวเลยพี่น้อง
พี่ต้องขยับไปแล้วมั้ง
นี่มันต้นไม้บังอยู่พี่น้อง แต่มาตรงนี้ยิ่งจะเห็นชัดเลยนะเอาไปไหนแล้ววะบังต้นไม้บังเหรอ เอา ช้างป่าจริงๆเนี่ย เข้ามาดูช้างป่าที่กุยบุรีเห็นกันแล้วล่ะ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่เป็นฝูงแต่มันอยู่ในฝูงนั่นแหละแต่ว่าเรามองไม่เห็นเขาอยู่ในป่า เข้าใกล้ไม่ได้เห็นแต่หลังคาแต่ในกลุ่มนี้ก็โขลงนี้จะมี5-6ตัวใช่ไหมคุณโอ
ฮะ
5ตัวแต่เราเห็นแค่ตัวเดียว
มัน
ตัวนี้ที่มีกล้องดีๆก็เห็น2ตัวละ
มี หกตัวแต่ว่าเขาอยู่ในร่องนะไงอยู่ในร่องมองไม่เห็น
มี6 ตัว อ๋ออยู่ในร่อง
มันเป็นร่องค่ะ
อ๋ออยู่ในร่องน้ำใช่ไหมก็เลยมองไม่เห็นเขาอยู่เป็นโขลง ทั้งหมด
มีหกตัว
6ตัวอ๋อ โอ้มีความสุขเลยได้เจอช้างป่าตัวจริงเป็นๆจริงๆวันนี้
จอดคู่ขนานไปก่อนเลย เขายังไม่ออกมาเราจอดคู่ขนานไปก่อนเลย
ขึ้นร่องแล้วขึ้นจากร่องแล้วอยู่ไหนอะ
นั่นพี่ลุกขึ้นดูเขาลงไปเรียกลงไปอาบน้ำขึ้นมาตัวดำเลยเห็นไหม
อ๋อ
ค่ะ เดี๋ยวเวลานั่นเขาจะหาฝุ่น ใส่ตัวเขาเหมือนกับว่าเขาเอาไปอาบน้ำแล้วเขาจะขึ้นมาทาแป้งอะไรแบบนี้เขาจะเอาฝุ่นทาตัวเขากันแมลงกันแดดอะไร
อ๋อ อ๋อขึ้นมาทาแป้งธรรมชาติ อืม
กันแมลงกัด
เป็นธรรมชาติเขาเนาะลงน้ำแล้วก็เอาดินเขาเรียกว่าทาครีมธรรมชาติ
ใช่
<laughs>
เหมือนกับเราทาแป้งอะไร
เออ เออขึ้นมาแล้วดูขึ้นมาแล้วดูดิ
ลงไปอาบน้ำ
โอ้
เนี่ยลงอาบน้ำเดี๋ยวเข้าโกงอยู่แล้ว
ไปแบบนี้ก็จะออกมาอีกไหม
น่าจะเดินไปพุแปลงนู้นไอ้จุดที่สองที่เรายังไม่ได้เข้า
อ๋อจะเดินไปโน่นเราต้องไปดักรอ
เราต้องรอก่อนเหมือนเราเข้าไปดูข้างในรอข้างในได้
อ๋อ
น่าจะไปนู่น
ยังอยู่ครับยังอยู่ มีความสุขมากเลยได้มานั่งรถเที่ยว นั่งรถเที่ยวในป่า กับเส้นทางออฟโรด จุดชมสัตว์ป่า พุยายสาย อุทยานแห่งชาติกุยบุรี โอ้กระทิง โชคดีมาเจอกระทิงกำลังจะลงกินน้ำ
ลงกินน้ำกำลังขึ้น
กำลังขึ้นแต่ตอนนี้ผมกำลังมองอยู่ว่ากระทิงมันอยู่ตรงไหนมั่ง
มี
อ๋อโอ้เยอะเลย
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะหลายตัว
เห็นแล้วหลายตัวเลย โอ้เสียดายแบบ เราซูมได้ไม่เยอะเนาะ มันมีกี่ตัวนะถ้าเราดูตรงเนี้ยนับได้ปะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ 12 13
โอ้ 10 กว่าตัวมันกำลังขึ้นจากน้ำเนาะจะเข้าป่าแล้วเนี่ย ดีที่มาทันกำลังจะไปแล้วเนี่ย มีความสุขเลยวันนี้ได้ดูทั้งช้างได้ดูทั้งกระทิง <laughs> ขอบคุณมากครับผม ไปต่อละ เพราะว่ามันใกล้จะค่ำละเดี๋ยวไปถึงโรงแรมมืดอีก ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม จนค่ำจริงๆเนาะ อยู่คุ้มคุ้มจริงๆอยู่ น่าเขาได้อยู่มันได้อยู่ธรรมชาติมันก็มีความสุขอะเนาะ <laughs> อยู่สุดคุ้มเลยวันนี้